สถานการณ์โควิด สิบเก้า ในจังหวัดอุดรธานีวันนี้ค่ะ พบผู้ติดเชื้อที่ตรวจด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ จำนวน ยี่สิบสี่ ราย ส่วนที่ตรวจหาเชื้อด้วยวิธี เอ ที เค ค่ะ มีจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ราย เป็นการติดเชื้อในจังหวัดทั้งหมดค่ะ ไม่พบผู้ติดเชื้อจากนอกพื้นที่ มากที่สุดอยู่ที่อำเภอเมือง สิบสี่ ราย รองลงมาเป็นอำเภอหนองหาน สี่ ราย มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูง ยี่สิบสาม รายค่ะ คิดเป็น เก้าสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ผู้ติดเชื้อรับการรักษาอยู่ในโรงพยาบาล สองร้อยห้าสิบสาม ราย เป็นผู้ป่วยอาการรุนแรงที่รักษาตัวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู จำนวน สิบสาม รายค่ะ ผู้ป่วยที่เริ่มมีความเสี่ยงจะมีอาการรุนแรงหรือมีโรคร่วม สองร้อยสี่สิบ ราย ผู้ป่วยที่ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ ยี่สิบหก ราย ผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันสามร้อยสี่ รายค่ะ และวันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิต ทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมของจังหวัดอุดรธานีอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบสี่ รายค่ะ โดยตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคมเป็นต้นมาจังหวัดอุดรธานีมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไปแล้ว สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบหก ราย มีผู้เสียชีวิต สองร้อยหกสิบหก ราย สำหรับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ในจังหวัดอุดรธานีค่ะ สามารถฉีดให้แก่ประชาชนในจังหวัดไปแล้ว สองล้านห้าแสนสองหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด โดส แบ่งเป็นเข็มที่หนึ่งค่ะจำนวน หนึ่งล้านหกหมื่นหกพันสามร้อยเจ็ด คน คิดเป็น เจ็ดสิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรในจังหวัด เข็มที่สองค่ะจำนวน เก้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบหก คน คิดเป็น หกสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรในจังหวัด และกลุ่ม หกศูนย์แปด ค่ะฉีดเข็มที่หนึ่งไปแล้ว สามแสนแปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน คิดเป็น แปดสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มเป้าหมายค่ะ